ทศกัณฐ์ดัดฟันวะเนี่ยฮะ คือฉันเห็นแล้วฉันอนาถใจไอ้ชาติเนี่ย พวกนี้ไม่ใช่มันคือเขมรมันไม่ใช่ขอมไงมันเป็นสันดานทาสอีแตงหวานไง มันถึงได้ส้นตีนอย่างนี้เพราะมันเป็นคนปลูกแตง แล้วก็มาครองเมืองมันก็ทำได้อย่างเงี้ย คุณนึกภาพส้นตีนมันทำได้อย่างเงี้ยพอมันเห็นของสวยงามข้างบ้านของเรามันก็มาปล้นเอาไง แล้วปล้นไปก็ใช้ไม่เป็นซึ่งเอาจับปิ้งไปคล้องคอแขวนหัว เอาบายสีไปใส่เป็นมงกุฎแถมเอาไข่ต้มปักข้างบนยอดอีกอีห่า เออนางงามมันแต่งชุดแล้วก็ลากโกดโกดเบลอโกดก็แสนจะอุบาทใหญ่โตเบลอเธอเหมือนแบบเหมือนแทงน้ำอ่ะลากบนเวทีนางงามแม่งลากโกดมาลากมาทำเหี้ยอะไรเผาศพตัวเองมันก็ไม่รู้เรื่องนะนึกออกปะ อุบาทไง คนป่าไงเหมือนลิงได้เหมือนลิงได้เครื่องแต่งตัวไปก็ไปเล่นน่ะไม่รู้เรื่องอ่ะลิงอ่ะลิงอ่ะลิงป่าเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนลิงป่าแล้วแบบไปเปิดเจอ หีบสมบัติน่ะ มันก็ไม่รู้ว่าอะไรใช้กับอะไรอ่ะ อืม